สวัสดีค่ะพี่เอ๋ค่ะพี่เอ๋อีซูซุพระนครสาขารามอินทรากม.8 นะคะ วันนี้นะคะก็อยู่ที่โกดังนะคะ ของอีซูซุพระนครสาขารามอินทรากม.8 นะคะก็วันนี้ก็จะพามาดูรถยนต์อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ค่ะสำหรับ 4 ประตู Highlander ยกสูง L Auto นะคะคันนี้เป็น L Auto นะคะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายๆคน มองหาอยู่แล้วก็เป็นรุ่นในดวงใจของทุกคนนะคะเพราะว่าราคาไม่แพงมากนะคะเป็นราคาที่จับต้องได้แล้วก็ มีโปรดาวถูกด้วยนะคะมาดูกันค่ะว่ารุ่น L Auto Option เป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะตัวกระจังหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นกระจังหน้า3ชั้นนะคะก็จะเป็นเขาเรียก 3 dimension นะคะอันนี้โลโก้ Isuzu นะคะเป็นโลโก้ขนาดใหญ่เลยนะคะเป็นโลโก้ ของ Isuzu เลยนะคะแล้วก็ด้านหน้านะคะก็จะมีช่องระบายอากาศด้านข้างด้านหน้านะคะด้านหน้าก็จะมี ช่องระบายอากาศเพื่อที่ว่า ลมจะได้ไหลเวียนเข้าไปในห้องเครื่องนะคะทำให้เครื่องยนต์ไม่ร้อนนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของประหยัดน้ำมันตัวนี้จะช่วยในเรื่องของแอโรไดนามิกนะคะตัวไฟหน้านะคะไฟหน้าเขาจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับ Multi Functional Daylight นะคะที่อยู่ในโคมเดียวกับตัว ไฟหน้าเลยนะคะตัวนี้จะเป็นทั้งไฟเลี้ยวแล้วก็เป็นทั้งไฟหรี่ แล้วก็เป็นไฟ Daylight ด้วยนะคะก็คือ จะอยู่ในโคมเดียวกันเลยตัวนี้เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยไฟ Daylight เขาก็จะดับนะคะ พอปิดไฟเลี้ยวก็คือจะเป็นไฟ Daylight นะสำหรับที่ใช้ในเวลากลางวันนะคะส่วนตอนกลางคืนก็คือ ไฟ Daylight เขาจะไม่ติดอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะตัว Highlander นะคะก็จะมีให้ครบหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกนะคะมีให้ครบพร้อมเลย นะเพราะว่า Highlander เนี่ยออปชั่นค่อนข้างที่จะให้มาเต็มเลยทีเดียวนะคะไปดูตัวล้อแม็กกันบ้างนะคะ มาที่ตัวล้อแม็กนะคะล้อแม็กรุ่น L นะคะจะเป็นล้อขอบ 17 นะคะตัวนี้จะให้ยางเป็นยาง Bridgestone นะคะ17 นิ้วนะคะขนาดยางเขาจะเป็น 25565R17 นะคะตัวนี้ ลายล้อตัว L นะคะก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ แข็งแรงทนทานแล้วก็ สวยมากๆเลยค่ะสำหรับล้อแม็กนะคะ สำหรับตัว4ประตู Highlander นะคะด้านข้างสังเกตง่ายๆคือเขาจะมีตัวหนังสือ Highlander นะคะที่เป็นโครเมียมแบบนี้นะคะแล้วก็กระจกมองข้างเขาจะเป็นมาพร้อมนะคะไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเลยนะคะเป็นไฟเลี้ยวแบบ LED นะคะอายุการใช้งานที่ยาวนานมากๆเลยนะคะแล้วก็มือเปิดประตูก็จะเป็นโครเมียมนะคะเป็นมือเปิดประตูโครเมียมนะคะแล้วก็ตัวกระบะท้ายนะคะตัวนี้เราจะแถมเป็นแม็กไลเนอร์นะคะให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ด้านหลังนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะก็ไฟท้ายตัว Highlander นะคะจะเป็นไฟท้ายแบบ 3 dimension นะคะเป็นไฟท้าย3ชั้นแบบนี้เลยซึ่งสวยมากๆเลยนะคะตัวนี้เป็นไฟท้าย3ชั้นเป็นไฟรุ่นใหม่นะคะเป็น โฉม 2024 นะคะแล้วก็ตามด้วยไอ เขาเรียกอะไร กันชนท้ายแบบ2 step นะคะก็คือทำให้ตัวนี้เขาออกแบบมาให้เราขึ้นลงได้ง่ายนะคะ ทำให้ขึ้นลงได้ง่าย นะก็จะเป็นเหมือน2ชั้นนะ ทำให้เราลงมี step ในการลงนะคะแล้วก็ มือเปิดนะคะด้านหลังจะเป็นมือเปิดขนาดใหญ่ตรงนี้จะเป็นกล้องมองหลังนะคะซึ่งจะบิวติดกับตัวมือเปิดเลย นะคะ ฝาท้ายตรงนี้เนี่ย เปิดง่ายนะคะจับถนัดมือ นะคะตัวฝาท้ายเนี่ยจะเป็นฝาท้ายที่ดีไซน์ใหม่นะคะตัวนี้จะแข็งแรงทนทานมากๆเลย นะคะ ภายในห้องโดยสารด้านหลังนะคะจะกว้างมากๆเลยนะคะ สำหรับรุ่น L นะคะเขาจะไม่มีแอร์หลังให้นะคะตัวนี้เราสามารถติดตั้งเพิ่มแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ช่อง charger นะคะ charger จะเป็นตัวนี้จะเป็น Type C แล้วนะคะเป็นช่องต่อ Type C charger นะคะ ส่วนเครื่องมือแม่แรงก็จะอยู่ด้านหลังเบาะนะคะเราสามารถดึงเชือกที่โผล่มาจากตรงนี้นะคะด้านหลัง นะคะ ติด belt หรือเปล่าอ๋อมันน่าจะติด belt นะคะ เครื่องมือแม่แรงจะอยู่ด้านหลังเบาะนะคะมันจะมีเชือก อยู่ตรงนี้นะคะเราสามารถดึงเชือกตรงนี้ได้เลยแล้วก็ ดึงพับ หลังเบาะมานะคะ ตัวเครื่องมือแม่แรงก็จะอยู่ตรงนี้ นะคะเห็นไหมเอ่ยก็จะมืดๆนิดนึงนะคะเดี๋ยวส่องเข้าไปใกล้ๆนะคะเครื่องมือแม่แรงจะอยู่ด้านนี้อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ด้านหลังนะเบาะข้างหลังจะกว้างมากๆเลยค่ะ แล้วก็ปึ๊บ พักกลับมา ปึ๊บนะคะ ตัวรุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยคือห้องโดยสารเขาจะกว้างมากๆนะคะขึ้นลงสะดวกสบายนะคะ ตัวห้องโดยสารนะคะด้านบนก็จะเป็น สีครีมนะคะหลังคาก็จะเป็นสีครีมนะคะ ตัวนี้จะเป็นมือจับขนาดใหญ่ตรงเสาบีนะคะทำให้เราขึ้นลงได้ง่ายนะคะ นะ นี่เลยเข้ามาในห้องโดยสารแล้วนะคะนั่งสบายนะคะแล้วก็กว้างขวางมากๆเลย จริงและกว้างมากๆเลยนะคะ มาที่ตัวด้านข้างนะคะตัวนี้จะเป็นตัวปรับกระจกนะคะตัวนี้จะเป็นปรับกระจกมองข้างนะคะปรับองศาของตัวกระจกมองข้าง เวลาเราจะปรับ ด้านขวานะคะเราหมุนมาทางด้านขวา แล้วใช้โยกสี่ทิศทางนะคะ ตามที่เราถนัดเลยนะคะเราจะปรับด้านซ้ายก็หมุนทางด้านซ้ายนะคะแล้วก็โยกสี่ทิศทาง นะคะ ตัวด้านนี้ก็จะเป็นตัวล็อกกระจกนะคะ อันนี้ก็จะเป็น central lock นะคะ ล็อก central lock นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ที่ปรับกระจกนะคะตัวนี้จะเป็นกระจกออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มาที่ภายในห้องโดยสารนะคะ หลายๆคนบอกว่า ออกรถไปทำไมพี่คะทำไมรถดับอ๋อ ตัวเกียร์ออโต้ทุกคันนะคะจะมีระบบ Stop Start นะคะก็ รถจะดับนะคะตอนเราเหยียบเบรกนะคะ เหยียบเบรก สุดนะคะเราสามารถปิดระบบตัวนี้ได้นะคะ รูปตัว A นะคะใครที่ออกรถไปแล้วนะคะปิดระบบตัวนี้ได้นะคะแต่ต้องปิดทุกครั้งนะคะก่อนที่ ปิดทุกครั้งที่เราใช้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะลูกค้าไม่ต้องปิดระบบเขานะคะก็คือถ้ากดก็คือจะเป็นการปิดระบบ อันนี้ก็จะเวลาเราบรรทุกหนักๆนะคะถ้าเกิดไฟหน้ามันแหงนนะคะเราก็สามารถปรับไฟหน้าได้ตรงนี้นะคะ คอนโซลข้างในตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะคะ ภายในห้องโดยสาร นะคะ ตัวนี้ก็จะตกแต่งด้วยมิอุระดีไซน์นะคะ ลายที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเป็นตัวรุ่นใหม่นะคะ โฉม 2024 พวงมาลัยรุ่น L เขาจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะวัสดุเขาจะเป็นยูรีเทนนะคะจะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยด้วยตรงนี้นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้ราคาเขาจะ 900,000 นะคะทุกคน 900,000 ก็จะมีสีบรอนซ์เงินสีเทานะคะแล้วก็สีดำ ส่วนสีขาวมุกจะเพิ่ม 7,000 นะคะ ตัวหน้าจอรุ่นใหม่โฉม 2024 จอเขาจะเป็น 8 นิ้วแล้วนะคะจะเป็นจอรุ่นใหม่ นะคะระบบแอร์จะเป็นแบบแอร์แบบ manual นะคะ และนี่ก็คือ 4 ประตู ไฮแลนเดอร์ 1.9 เกรด L เกียร์ออโต้นะคะรุ่นนี้ราคาเขาจะอยู่ที่ 900,000 บาทค่ะ 900,000 ก็จะเป็นสีเมทัลลิกนะคะก็จะมีสีบรอนซ์เงินสีเทาแล้วก็สีดำนะคะแล้วส่วนสีขาวมุกนะคะราคาจะอยู่ที่ 97,000 บาทนะคะโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นเพียง 9,900 บาทนะคะ ใครที่งบน้อยนะคะ ก็สามารถออกรถได้นะคะ ในงบเพียงไม่เกิน 40,000 บาทนะคะ หรือใครมีงบเยอะนะคะ ก็ทักกันเข้ามาได้นะคะพี่เอ๋ยินดีให้บริการค่ะ โปรโมชั่นของแถมนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 0641365888 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เอ๋ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ